เริ่มลองลุยกันแล้วครับ สำหรับการทำน้ำหยดนะ หรือว่าเดินสายนะครับ เดินท่อประปา ไอ้ตรงนี้มันน้ำทำไมมันไหลลงได้ เหมือนเป็นรูเลยมั้ง แต่ตอนนั้นเป็นรูเยอะนะ ตรงนั้นก็เป็นรูลงมา ตอนที่ปีที่แล้วอะ บรรยากาศที่บ้านสวนนะครับ กับการเดินสายน้ำหยด การเดินท่อนะครับ แล้วก็ทำเป็นที่รดน้ำนะครับของหญ้าเทียมนะฮะ หญ้าแท้แหละปลูกนะครับ ปลูกหญ้าเพื่อที่ให้มันดูเขียวๆ ให้มันดูน่าอยู่นะฮะ สดชื่นนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้ช่างได้ลองนะครับ ปั่นนะ ช่างเขาบอกว่าใช้ตัวสปริงเกอร์ยาวอ่ะ ตัวแท่งยาวอ่ะ ดีกว่านะ กับตัวที่ไอ้สั้นๆ แบบเนี้ย มันพุ่งไม่ดีนะครับ พุ่งไม่ดี อันนี้เราทำ เนี่ยเราใช้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ต่อขึ้นมานะครับ แล้วก็สวมกับท่อนะครับ สวมกับท่อแล้วก็ปั่นลงไปครับ ฮะ เข้าหน่อยๆ เข้าอยู่ แล้วก็ลืมเลยเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร นิดๆ ครับผม เสียงดัง กับบรรยากาศที่บ้านสวนนะ ตอนนี้ก็กำลังลองดูครับ แต่ยังไม่เสร็จสิ้นนะ เดี๋ยวพอเสร็จสิ้นเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำให้ดูสักที เพราะว่าเป็นการลองของช่างนะครับ แล้ววันนี้เราก็สั่งให้เขามาไถนะ เพื่อที่จะปรับให้ดินมันตากดินนั่นเองนะครับ ตากดินนะฮะ ไถตากดินนะครับ เพื่อที่จะให้ดินนั้นมันโดนแดดเนาะนะครับ พอมันโดนแดดปุ๊บ เพื่อเขาเรียกว่าอะไรอะนะ เหมือนกับ บอกไม่ถูกเลยนะ พูดบอกไม่ถูกนะ คือเอาเป็นว่าไถขูดหญ้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตากดินไปด้วยนะครับ แล้วพอที่เราจะทำการหว่านข้าวเนี่ย เราก็ต้องไถอีกนะครับ อีกรอบนะครับ กลับไปกลับมานะครับ เนี่ยบ้านสวนเรามีทั้งจะทำนา แล้วก็การตกแต่งสระสวนนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้นิดๆ หน่อยๆ นะฮะ แต่ว่าโครงการปลูกต้นไม้เนี่ยยัง ยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้มันเป็น เวลา แดดยังร้อนอยู่นะ ผมว่ากลัวมันไม่รอดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมว่าเจ้า หญ้าเทียมหญ้าแท้ของเราเนี่ยปลูกมันจะติดแค่ไหนนะครับ แต่ตรงร่มๆนั้นดูเหมือน มันเขียวๆเนาะ
ครับ
หรือว่าตัวนู้นมันโดนแดดหรือเปล่า
โดนแดดแรงเมื่อวานไม่ได้รดน้ำเลยครับ
อ๋อมันต้องรดทุกวัน
ใช่ครับช่วงนี้ครับช่วงที่เพิ่งปลูกอ่ะ
นั่นแหละ มันยังไม่ติดด้วย แดดแรงจริงๆครับ เดี๋ยว เรากลับไปนี่น่าจะได้ <laughs> เอาเจ้ารถ ลงมาที่ ทุ่งนาแล้วก็ เอาไปเทนะครับ เอ๊ะเราจะเข้าไปเทได้ไหมนี่ ได้อยู่เนาะ แต่ว่า แกปิดคันเทหมดเลยดินะ
ต้องปิดคะนาให้เสร็จ
แกปิดแล้วตอนนี้ แล้วเราก็เข้าไปเทข้างในไม่ได้นะแล้วแกปิดแล้ว เราก็จะเทประมาณแถวๆนี้นะยังแต่ว่ายังมีโอกาสได้เทเยอะนะครับ แถวนี้ก็ ตรงนี้แกไม่ดันเคลียร์ทางให้ตรงนี้แกเอามาปิดไว้ <laughs> กับบรรยากาศเราไม่ได้เข้ามาดูนะ
เททางนู้นให้ที
เราไม่ได้เข้ามาดูตรงนี้เนี่ยตรงทางลงเนี่ยแกบังปิดไว้ไง
ครับ
เดี๋ยวก็มี
ถ้าเป็นคันนี้มันไปได้อยู่แล้ว
โอกาสที่ เข้ามาอีกก็จะให้แกดันออกเพื่อมันเป็นทางนะตรงนี้ให้มันเป็นทางลง ทางขึ้นทางลงนะครับตรงนี้ ใช้ รถไถนะครับยังไม่ เข้าไปถามสอบถามเลยว่าเขาจะเอากี่บาทนะบอกว่ามาไถให้หน่อยเขาก็มานะ ไม่รู้ว่าเขตนี้เขาไถไร่เท่าไหร่เอ็ดมา
200 กว่าบาท300ไม่เกิน300
ไถ อันนี้นะ
ครับ
เพราะว่าประมาณ200ไม่เกิน300นะครับ
ผมถ่ายวันก่อนก็ ไอ ประมาณ250
นะ ไถรอบแรกนี่นะ
ครับ
บรรยากาศตอนนี้แดดร้อนครับ นะฮะ ที่บ้านสวนตรงนี้ลมก็เย็นๆอยู่นะ เนี่ย ลมเย็นๆอยู่ ปีนี้เราว่าจะทำนาเองนะก็คือแค่คือทุกวันเนี่ยมันไม่ได้ทำยากนะ ก็คือ การทำนา เดี๋ยวนี้นะครับประเทศไทยเราถือว่าส่วนน้อยมากที่จะ ดำเนาะ ส่วนน้อยนะส่วนน้อยถ้าใครมีพื้นที่ที่มันพอดำเขาก็จะดำนะแต่ว่าส่วนมากแล้วก็คือไถหว่านก็คือมันเร็วนะครับพอไถหว่านปุ๊บนะฮะเราก็รอแต่ น้ำหรือน้ำฝน เพื่อที่จะมาทำการเลี้ยงต้นข้าวแล้วก็ดูแลปรับปรุงกันไปนะครับ มันง่ายนะไม่เหมือนสมัย ก่อนๆตั้งแต่เราเล็กๆเนี่ยโอ้โห นะครับต้องใช้เวลาการดำเอาครับ เรียกว่า 3-4 เดือนนี่3 เดือนนี่ เรียกว่าบางเจ้ายังไม่เสร็จเลยนะถ้าไม่จ้างคนช่วยสมัยก่อนนะ สมัยนี้นี่แป๊บเดียวครับวันเดียวไม่ถึงวันฮะครึ่งวันนี่เสร็จแล้ว10 ไร่20 ไร่ใช่ไหม10 ไร่20 ไร่นี่หว่านแป๊บเดียวครับ แล้วก็มีเครื่องหว่านนะฮะเขาก็มีเครื่องหว่านด้วยนะครับแป๊บเดียวก็จบนะ สำหรับการทำนาปีนี้ ทุกปีนะครับของประเทศไทยเรานะครับ แต่ว่าบางเจ้าก็ มีกำลังที่ พื้นที่จะต้องดำก็ใช้พื้นที่ตรงนั้นนะครับดำถ้าดำมันก็สวยกว่าได้ข้าวเยอะกว่าไม่เหมือนการหว่านการหว่านมันก็จะกอมันจะเล็ก นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับที่ทุ่งนา ที่สวนนะครับแล้วก็มาดู ช่างเขาเดินท่อด้วยแล้วก็ได้ให้ ทีมงานรถไถเขามาไถนะครับนาให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราผ่านไปนี่เราต้องแวะถามว่าเขาจะเอากี่บาทนะครับต้องแวะถาม เพราะว่าปีนี้เราจะแต่ว่าที่นาเราเนี่ยรกมากเพราะว่า หญ้ามันเกิดนะเพราะว่า เรา ไม่ให้ได้วัวควายเข้านะครับมันก็เลยหญ้ามันเกิดเต็มเลยนะแต่ ไม่รู้ว่าการทำลายนะครับเป็นยังไง ปกติแล้วก็คือเผา ให้มันโล่งนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้เผาเพราะว่ามันเขาเรียกว่า อะไรไม่รู้อะนะครับเขาห้ามมีป้ายห้ามนะก็ นิดๆหน่อยๆไปจะได้ทางออกหรืออะไรนะแต่ยังไม่ถึงเวลาที่ทำนานะ แต่คอยดูเวลานั้นนะครับผมว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับเพราะว่านาเรามันจะรกมากนะไม่เหมือนนาคนอื่นคนอื่นเขาโล่งหน่อยนะนาเรามันรกโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ